สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่อ้อมจะแวะมาป้ายยานิยายวายที่ปึ้งมากทุกคนใครชอบแนวสืบสวนสอบสวนมีทั้งคุณหมอและตำรวจเรื่องว่ากุศโลตายนะคะเป็นเรื่องของนายตำรวจหนุ่มแล้วก็ศัลยแพทย์นะคะทุกคนที่บอกเลยนะคะว่าเรื่องราวความสยองขวัญต่างๆเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เขียนได้แบบถึงใจมากๆทุกคนเรื่องนี้นะคะเป็นสองเล่มจบของสำนักพิมพ์ Everwise นะคะซึ่งบอกเลยว่าแบบมันวางไม่ลงทุกคนคือติดงอมแงมเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องของคุณเมฆนะคะเจ้าเมฆอะเขาเป็นเหมือนนายตำรวจที่เขาเคยเป็นเหมือนแบบพูดเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจคือพูดขึ้นมาลอยๆหน้าพาลัยของโนรานะคะเมื่อตอนที่เขากลับไปบ้านเกิดตัวเองในตอนนั้นนะคือเขาอะกำลังเหมือนแบบว่าอยากที่จะย้ายหน่วยแล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆว่าถ้าบนกับโนราแล้วมันเป็นจริงเหมือนแบบถ้าเขาได้ย้ายหน่วยจริงๆแล้วมันสำเร็จจริงๆอะเขาจะกลับมาร่วมทำพิธีซึ่งหลังจากที่เขาพูดไปทุกคนเรื่องราวมันก็ผ่านมาเนิ่นนานมากๆจนเขาอะลืมเรื่องนี้ไปแล้วแต่หลังๆมาเนี้ยคือตัวเมฆเองอะเขาเริ่มที่จะรู้สึกว่าเขาฝันแปลกๆทุกคนเขาฝันเห็น เหมือนเห็นผีอะ feel นั้นทุกคนทั้งที่จริงๆคือเขาไม่ได้มีไม่ได้มี sense เรื่องนี้เลยแล้วก็คือพอเขาเริ่มที่จะเห็นสิ่งแปลกๆเนาะเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึง ได้ยินสิ่งสิ่งนี้รับรู้ถึงสิ่งสิ่งนี้อะไรเงี้ยเขาก็เริ่มที่จะหลอนละคิดออกไหมทีนี้เขาก็เลยเริ่มที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องแบบจัดการแล้วอะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มที่จะทำให้ชีวิตประจำวันเขามันแบบเริ่มใช้ชีวิตยากนะคะซึ่งมันก็ทำให้ทำทำให้ character นี้เจ้าเมฆอะเขาได้ไปรู้จักกับเจ้าชาญเป็นศัลยแพทย์ทุกคนที่เขามีความเกี่ยวข้องกันในคดีต่างๆอะไรอย่างงี้นั่นแหละ ทีนี้ความพีคก็คือสองคนนี้เขาได้ตกลงกันนะคะทุกคนว่าเขาจะกลับไปบ้านเกิดของเมฆไปเหมือนแก้บนก็คือไปทำพิธีตัดเหมยก็คือพิธีของทางโนราเนาะแล้วก็จะทำให้เขาเหมือนแบบว่าจะได้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนี้แต่การที่เขาลงไปทางภาคใต้ในครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่ไปทำพิธีทุกคนเพราะว่ากว่าที่เขาจะได้ทำพิธีหรือพอเขากลับบ้านไปอ่ะมันเกิดเรื่องราวมากมายที่นั่นนะคะเพราะว่าที่นั่นน่ะมันมีคดีที่ยังปิดไม่ได้เลยทุกคนคือตำรวจพื้นที่ยังปิดไม่ได้เลยเป็นเกี่ยวกับฆาตกรรมต่อเนื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับมโนราคณะหนึ่งทั้งหมดเลยคนที่เขาเหมือนอยู่ในคณะนี้ถูกฆ่าตายไปจำนวนมากทุกคนก่อนที่จะทำพิธีซึ่งพิธีนั้นน่ะมันจะกำลังจะกลับมาทำอีกครั้งในปีนี้ซึ่งก็คือพิธีที่เจ้าเมฆต้องเข้าร่วมนี่แหละเลยทำให้เขาต้องเข้าไปพัวพันไขคดีเมื่อครั้งนู้นสิ่งที่มันพีคก็คือคดีนั้นยังไขไม่ได้แถมศพก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นทุกคนคือแบบทำยังไงกันดีเพราะฉะนั้นก็คือเจ้าเมฆกับเจ้าชานะคะเขาก็เลยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ต้องมาช่วยตำรวจพื้นที่ไขคดีแล้วก็เขาก็ได้เข้าใกล้กับสิ่งที่เขาสงสัยอยู่นะคะว่าอะไรที่กำลังตามเขาอยู่กันแน่แล้วสิ่งสิ่งนั้นน่ะต้องการให้เขาทำอะไรนะคะทุกคนแล้วเส้นความสัมพันธ์ love line ทุกคนอาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ยแล้วมันจะได้รักกันกี่โมงอะไรเงี้ยแต่ทุกคนบอกเลยว่าแบบเส้น love line คุณไรก็ทำได้ดีมากๆกันพี่อ้อมแนะนำมากๆเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ไปตามกันนะคะทุกคนสนุกแบบสนุกมากๆภาษาสวยมากแล้วก็เอเวอร์วายจริงๆคือเขามีนิยายวายที่เป็นแนวสืบสวนสอบสวนเยอะหรือว่าจะเป็นแนวเบาสมองกว่านี้ก็มีนะคะทุกคนสามารถตามไปซื้อกันได้นะไปตามกันได้นะจ๊ะกุศโลตายสองเล่มจบค่ะ